สวัสดีครับเพื่อนๆผมแจ็คนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับผมตอนนี้ก็ มาทานอาหารเช้า มาดื่มกาแฟที่ร้าน Daily Dose นะครับ ร้าน Daily Dose ก็มี สาม สาขานะครับ มีที่ย่านเมืองเก่า แล้วก็มีที่ บางเทาแถวโบ๊ทอเวนิวครับ แล้วก็มีแถวป่าตองด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่า Daily Dose ที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ต ข้างในบรรยากาศในร้านเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ร้านไม่ได้ใหญ่มาก